ประเทศชาติของเราจะเจริญหรือเสื่อมลงนั้นย่อมขึ้นอยู่กับการศึกษาของประชาชนแต่ละคนเป็นสำคัญ นับแต่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จขึ้นครองราชย์ พระราชกรณียกิจสำคัญประการหนึ่งคือการเสด็จเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภูมิภาค ทุกยากที่ประสบกนิกรต้องเผชิญล้วนอยู่ในสายพระเนตรทั้งสิ้น ด้วยพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ทรงตระหนักว่าความไม่รู้คืออุปสรรคใหญ่ของการพัฒนาประเทศ การส่งเสริมให้เกิดความรู้โดยให้การศึกษาที่เหมาะสมและทั่วถึงจึงเป็นการช่วยเหลืออย่างยั่งยืน ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ส่งมุ่งช่วยเหลือเยาวชนไทยและผู้ด้อยโอกาส ให้สามารถเข้าถึงการเรียนรู้อย่างเท่าเทียมแม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกล โดยมีโรงเรียนในพระบรมราชานุเคราะห์และมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมจัดการศึกษาในระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ความรู้จะเดินทางไปถึงทุกที่ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงเรียนพระดาบส และศูนย์ฝึกอาชีพมูลนิธิสายใจไทยสำหรับฝึกวิชาชีพตามความถนัด พระราชทานทุนการศึกษาในระดับชั้นต่างๆให้นักเรียนไทยสามารถศึกษาต่อได้สูงสุดทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อนำวิชาความรู้กลับมาสร้างประโยชน์ให้กับบ้านเมือง รวมถึงพระราชทานทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย อันเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาอีกทางหนึ่ง พระราชทานศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประกอบด้วยศูนย์ศึกษาการพัฒนารวม 6 แห่ง กระจายอยู่ทุกภาค ให้ความรู้กับเกษตรกรที่เลือกมาเรียนรู้ดูงาน โดยมีผู้เชี่ยวชาญในแขนงต่างๆจากหลายหน่วยงานให้คำปรึกษาแนะนำในทุกพื้นที่ที่ทรงย่างพระบาทไปถึงทรงสดับตรับฟังปัญหาทุกข์ร้อนของราษฎร พระราชทานวิธีแก้ไขด้วยแนวทางที่เข้าใจได้ไม่ซับซ้อน ทรงอาทรถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ดุจดังบิดาที่ห่วงใยบุตร และครูที่ห่วงใยศิษย์ ขณะเดียวกันทรงเป็นต้นแบบให้คนไทยตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาตลอดชีวิต ทรงใฝ่หาความรู้เพิ่มเติมจากข้อมูลรอบตัว ทั้งจากผู้มีประสบการณ์และผู้ทรงคุณวุฒิ จึงทรงได้รับการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระราชสมัญญา พระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน 5 ธันวาคม วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ รัฐบาลและปวงชนชาวไทย